สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันหนึ่ง ในเมืองวันพอร์ต รัฐโอเรกอน มีคนพบร่างเด็กชาย เขาลอยอยู่ในทะเลสาบ ในตอนแรกเจ้าหน้าที่สงสัยว่าอาจจะเป็นเด็กหนีออกจากบ้านในละแวกใกล้เคียง เจ้าหน้าที่เริ่มออกสำรวจพื้นที่ พวกเจ้าหน้าที่ไม่พบว่ามีรายงานแจ้งการสูญหายของบุคคล เจ้าหน้าที่จึงสันนิษฐานว่าอาจมีอุบัติเหตุทางรถยนต์ รถอาจจะวิ่งมาที่ทะเลสาบแล้วเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีนี้นักดำน้ำจึงถูกส่งลงไปค้นหาเบาะแส ตามที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจเกิดอุบัติเหตุในทะเลสาบนี้ ภาพสเก็ตของผู้เคราะห์ร้ายถูกวาดขึ้นและถูกส่งไปเผยแพร่ต่อสาธารณชน เพื่อหวังว่าจะมีใครบางคนจำเขาได้ โชคดีที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อเดนิสทอมสัน เธอเห็นภาพจากข่าวทีวี เดนิสรีบโทรหาเจ้าหน้าที่ เธอบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เธอคิดว่าเด็กชายในทีวีนั้น เขาคือแชคคารี เดนิสเป็นพี่เลี้ยงเด็กของแชคคารี และน้องสาวอีกสองคนของเขาคือชาดีและเมดิสัน แชคคารีเขามีอายุประมาณสี่ขวบ เขาเป็นลูกชายของนายจ้างของเธอเอง หลังจากได้รับข้อมูลจากเดนิส เจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า สิ่งที่เจ้าหน้าที่พบอาจไม่ใช่อุบัติเหตุ ที่ก้นทะเลสาบ เจ้าหน้าที่ยังพบร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ต่อมาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเธอชื่อซาดี เธอเป็นน้องสาววัยสามขวบของแซคคารี พ่อของเด็กทั้งคู่คือคริสเตียนลองโกหรือคริส เดนิสยังได้ให้การกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมอีกว่า คริสได้บอกกับเธอว่าเดนิสไม่ต้องมาทำงานกับครอบครัวของเขาแล้ว เพราะเขากำลังจะหย่าร้างกับภรรยา เดนิสค่อนข้างตกใจเมื่อได้รับฟัง เพราะครอบครัวของทั้งคู่เป็นครอบครัวที่รักกันดี พวกเขาทั้งคู่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวลองโกประกอบด้วยคริสเตียนผู้เป็นพ่อ แมรี่ภรรยาของคริส ลูกชายคนโตคือแซคคารี ลูกสาวคนกลางคือซาดี และลูกสาวคนสุดท้องเธอชื่อเมดิสัน เธอมีอายุเพียงสองขวบ แต่เจ้าหน้าที่ไม่พบคริส แมรี่และเมดิสันในทะเลสาบ แปดวันต่อมา พวกเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นบ้านของคริส ซึ่งมันอยู่ห่างจากทะเลสาบไป สิบห้า ไมล์ ภายในบ้านว่างเปล่า เจ้าหน้าที่จึงเริ่มค้นหาออกไปจนถึงบริเวณท่าเรือที่อยู่ติดกับบ้านของคริส สิ่งที่เจ้าหน้าที่เจอที่ใต้ท่าเทียบเรือคือกระเป๋าเดินทางสองใบ กระเป๋าใบแรกเจ้าหน้าที่พบเมดิสันพร้อมเสื้อผ้าและข้าวของของเธอ กระเป๋าเดินทางอีกใบที่ใหญ่กว่าเจ้าหน้าที่พบแมรี่ ผลการชันสูตรทั้งสี่คนเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ ทุกคนในครอบครัวถูกพบยกเว้นคริส คริสเขาได้หายตัวไป ผู้ต้องหาในคดีนี้ คริสเตียนลองโกหรือคริส เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ในรัฐไอโอวา คริสมีน้องชายหนึ่งคน พ่อของคริสเป็นคนติดเหล้า และเมื่อพ่อเมาพ่อจะทำร้ายร่างกายทุกคนในครอบครัวเป็นประจำ จนแม่ต้องเลิกกับพ่อเมื่อคริสเขาอายุได้สี่ขวบ หลังจากนั้นแม่ของคริสก็แต่งงานใหม่ เมื่อโตขึ้นคริสได้พบกับแมรี่ในโบสถ์แห่งหนึ่ง แมรี่มาจากครอบครัวที่มีฐานะดี เธอถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี เมื่อคริสได้พบกับแมรี่ เขาจะซื้อของขวัญและดอกไม้ให้เธอเป็นประจำ นอกจากนี้คริสยังได้เสนอแหวนเพชรสามกะรัต เพื่อขอแมรี่แต่งงานด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้ว คริสไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อแหวนแพงอย่างนั้นได้ คริสต้องใช้เงินจากบัตรเครดิต เพื่อซื้อแหวนและข้าวของต่างๆมาให้แมรี่ จนในช่วงหนึ่งคริสไม่มีเงิน เขาจึงไปขโมยเงินจากที่ทำงาน และเมื่อถูกจับได้คริสจำเป็นต้องลาออกจากงาน และชดใช้เงินในส่วนที่เขาขโมยจากบริษัทไป อย่างไรก็ตามทั้งคู่แต่งงานกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เมื่อคริสอายุ สิบเก้า ปี และแมรี่เธออายุ ยี่สิบห้า ปี หลังจากลาออกจากที่ทำงานเดิม คริสได้งานใหม่ เขาได้งานที่บริษัทนิวยอร์กไทม์ ในช่วงที่ทำงานที่นี่ คริสได้อ่านบทความของไมเคิล ไมเคิลเป็นนักข่าวเชิงสอบสวน เขามีชื่อเสียงโด่งดังในนิวยอร์กไทม์ คริสจะชื่นชอบและหลงใหลในผลงานของไมเคิลเป็นอย่างมาก คริสอยากมีชีวิตโก้หรูเหมือนไมเคิล เขาอยากรวยมีเงินทองมากมายและมีชื่อเสียงเหมือนไมเคิล คริสอยากมีเงินไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนไมเคิล จริงๆแล้วคริสต้องการชีวิตที่เป็นอิสระ จริงๆแล้วก่อนที่ลูกชายคนโตของคริสจะเกิด คริสได้ใช้บัตรเครดิตของเขาจนเต็มวงเงินแล้ว นอกจากนี้คริสยังสร้างหนี้สินไว้มากมาย และแมรี่เธอไม่ได้ทำงาน เธอเป็นแม่บ้านคอยดูแลลูกอยู่ที่บ้านอย่างเดียว ซึ่งเป็นความเครียดทางการเงินที่คริสไม่เคยบอกแมรี่ ต่อมาทั้งคู่มีลูกเพิ่มอีกสองคน คือซาดีและเมดิสัน หลังจากมีลูกสามคน คริสได้ลาออกจากงานเพื่อเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง คริสเปิดบริษัทรับทำความสะอาด ซึ่งมันไปได้ดีในช่วงแรกๆ หลังจากนั้นคริสได้ขยายธุรกิจอย่างรวดเร็ว ทำให้เขาประสบกับปัญหาขาดทุน แต่สิ่งนี้ไม่ได้หยุดการใช้จ่ายเงินของคริส คริสยังคงสร้างหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกวัน คริสสร้างหนี้สิน แต่เขาไม่มีเงินเพื่อชำระหนี้จำนวนมากที่เขาก่อไว้ จนวันหนึ่งคริสถูกจับในขณะที่เขาอยู่กับครอบครัว รถตู้ที่คริสนำมาขับ คริสขโมยมา นอกจากนี้คริสยังปลอมเช็คอีกเกือบเจ็ดใบจากลูกค้าทำให้คริสถูกจับ คริสถูกควบคุมความประพฤติเป็นเวลาสามปีและเขาต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดที่เขาก่อ ในช่วงนั้นคริสทะเลาะกับแมรี่เป็นประจำ คริสได้สัญญากับแมรี่ภรรยาของเขาว่าเขาจะไม่ทำตัวแบบเดิมอีก จนวันหนึ่งแมรี่เจออีเมลที่คริสส่งหาผู้หญิงคนหนึ่ง คริสได้เขียนเมลบอกผู้หญิงคนนั้นว่าเขากำลังจะเลิกกับภรรยาแล้ว เพราะเธอมีลูกและเธอใช้เวลากับลูกมากเกินไป แม้ว่าแมรี่จะจับได้ว่าคริสนอกใจ แต่แมรี่ไม่ต้องการให้ลูกๆของเธอเติบโตขึ้นมาโดยไม่มีพ่อ ดังนั้นแมรี่จึงให้อภัยคริสเพราะเธอเลือกที่จะรักษาครอบครัวไว้ หลังจากนั้นคริสได้พาครอบครัวย้ายไปเริ่มต้นที่เมืองอื่น คริสได้เปิดบัตรเครดิตในชื่อพ่อของตัวเอง คริสกดเงินจากบัตรนี้มาใช้ถึง หนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐ หลังจากนั้นคริสพาครอบครัวย้ายบ้านอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไปโอไฮโอ อย่างไรก็ตามคริสยังคงใช้เงินจำนวนมากโดยใช้จากบัตรเครดิตและการขโมย ครอบครัวของแมรี่เริ่มเป็นกังวล พวกเขาเป็นห่วงแมรี่และหลานๆ ทุกคนในครอบครัวจึงไปตามแมรี่เพื่อให้เธอพาหลานๆกลับบ้านมาอยู่ด้วยกัน พ่อแม่พยายามขอร้องอ้อนวอนให้แมรี่พาหลานกลับไปอยู่กับพวกเขา แต่แมรี่เธอเลือกที่จะอยู่กับคริส ในตอนนี้คริสมีหนี้สินมากมายจนเขาต้องพาครอบครัวหนีอีกครั้ง และในครั้งนี้แมรี่ไม่ได้บอกกับครอบครัวว่าเธอกำลังจะย้ายหนีไปที่ไหน ครอบครัวของแมรี่จึงได้เข้าแจ้งความคนหายไว้ เนื่องจากทางครอบครัวไม่สามารถติดต่อแมรี่ได้ แต่มีโปสการ์ดหนึ่งใบส่งมาหาพี่สาวของแมรี่ในนั้นเขียนว่า ขอโทษด้วยตอนนี้พวกเราย้ายไปแล้ว ไม่ต้องโทรหาฉันตอนนี้ แต่ฉันจะติดต่อกลับเอง พี่สาวของแมรี่จึงนำโปสการ์ดใบนั้นไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เจ้าหน้าที่เมื่อพวกเขาเห็นโปสการ์ดใบนั้น เจ้าหน้าที่คิดว่าแมรี่ไม่ได้หายไปไหน ครอบครัวของแมรี่เต็มใจที่จะย้ายบ้านเอง เจ้าหน้าที่จึงไม่ได้ติดตามเรื่องคนหายที่ทางครอบครัวของแมรี่แจ้งความไว้ โปสการ์ดใบนั้นถูกส่งมาในเดือน พฤศจิกายนในปีนั้น หนึ่งเดือนต่อมาแมรี่และลูกๆถูกพบว่าเสียชีวิต ข่าวนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วอเมริกา คริสถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในฆาตกรที่ เอฟ บี ไอ ต้องการตัวมากที่สุด คริสได้หลบหนีไปทางใต้สุดของประเทศเม็กซิโก มัคคุเทศก์คนหนึ่งจำคริสได้หลังจากที่เขาได้เห็นคริสจากประกาศจับ คริสหลบหนีไปซ่อนที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองแคนคูนที่ประเทศเม็กซิโก วันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันสอง คริสออกจากโรงแรม และเขาถูกจับกุมตัวได้ในอีก หก วันต่อมา เมื่อถูกจับกุม คริสบอกว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ คริสได้ให้การว่าเมื่อเขากลับมาจากที่ทำงาน เขาพบว่าเมดิสันเสียชีวิตแล้ว ส่วนแซคคารีและซาดีได้หายตัวไป เขาจึงได้ถามแมรี่ถึงลูกๆ แมรี่ได้บอกว่าเนื่องจากสถานการณ์ทางการเงินที่ย่ำแย่ เธอนั้นเป็นห่วงลูกๆมาก เธอจึงช่วยจัดการพวกเขา เพราะเธอไม่อยากให้พวกเขาลำบาก เมื่อคริสได้ยินดังนั้น เขาจึงโมโหจนลืมตัว เขาได้พลั้งมือทำร้ายแมรี่ นอกจากนี้คริสยังให้การโทษพ่อแท้ๆของตัวเอง คริสบอกในศาลว่าพ่อเป็นคนติดเหล้าที่ชอบใช้ความรุนแรง พ่อจะใช้ความรุนแรงทำร้ายทุกคนในครอบครัวเป็นประจำ แต่นี่เป็นข้ออ้างเพื่อเอาตัวรอดของคริส คณะลูกขุนไม่เชื่อในคำให้การของคริส ในวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันสาม คริสถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม คริสถูกตัดสินประหารชีวิต หนึ่งปีต่อมาคริสให้การยอมรับสารภาพผิดในสิ่งที่เขาทำ แต่คริสไม่ยอมบอกเหตุผลกับเจ้าหน้าที่ว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้น ขณะนี้คริสยังอยู่ในคุกเพื่อรอประหารชีวิตในรัฐโอเรกอน แล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปนะทุกคน